ยอย่าแย่งย้ายอย่าแย่งย้ายอย่าแย่งย้าย อย่าแย่งย้ายอย่าแย่งย้าย
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
อย่าแย่งย้ายเก็บ จังเลยอย่าแย่งย้าย ใส่ ทำไม
ๆอ่าอ่าอ่าเจริญพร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 
เออใส่บาตรมาไหมใส่บาตรมาไหม สาธุ
เจริญพรสาธ
สา
ุ อย่าโจเอาเงินหลวงพี่ได้อล่ะ
เออ
เจริญพรเจริญพร
สา
สาธุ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  เออ
อีหลามาคืองามแต่น้อ
สาธุเด้อ
หลวงพี่ บวชแล้วตั้งใจศึกษาพระธรรม และตั้งใจปฏิบัตินะเจ้าคะ น้องจะมาใส่บาตรให้หลวงพี่แต่เช้าทุกเช้า
ขอบใจนะโยม อรดี หลวงพี่ ขอศึกษาพระธรรมสักหนึ่งพรรษาก่อนนะ อย่าเพิ่งไปมีใครล่ะ
หลวงพี่ เป็นพระแล้วเจ้าค่ะ หลวงพี่จะมาห่วงอะไรกับฆราวาส
เออ หลวงพี่ลืมอ่ะ ป่ะป่ะไปกันได้แล้ว หลวงพี่ฝากดูแลแม่หลวงพี่ด้วยนะ
เจ้าค่ะ
ตั้งแต่กลับมา จากเมื่อ อี เฮ้ย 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 อ่ะ
บ่แม่นไก่สิตายแล้วบ่มาออดออดแอดๆอยู่แท้
เอ้ย คนเองเฒ่าเองบ่สดใสอยู่กระดูกเองบ่ค่อยเรียวบ่ค่อยดีแต่มันยางดูยางได้กระดอกกระเดียแท้กวาดกระกวาดดีๆแล้วเนี่ย เฮ้ย ตั้งแต่นี่กลับมาจากเมืองนอก ก็ย้อนคิดฮอดแผ่นดินเกิด เออจนมาฮอด จนมาฮอดซุมื้อนี่ละ อืมย้อนว่านคอยเนียน ผ่านมาหลาย เจอมาเยอะ เจ็บมากกะแย่ มีที่พึ่งทางใจนี่ย้อนว่าเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา
ไม่ใช่อันนี้แม่
สาธุเด้อสาธุเด้อสาธุเด้อเกิดมาศาสนาศาสตร์ใดก็ขอให้ผู้ขาได้เกิดมาใส่ศาสนาพุทธอีกเด้อสาธุถูกหวยรางวัลที่หนึ่งพร้อมเพียบ เป็ดเอ้ย เป็ด
เออ
เอ้ยมากวาดคักกวาดแน่แต่ฝุ่นน่ะนะแล้วอองฝุ่นน่ะนะใบบงไม้ไม้นั่นกวาดคักกวาดแน่แท้มันบงใส่ยาย
กวาดครับ
อันรู้ว่านี่ก็จามบงจามวุดอยู่มันบงใส่กับกวาดค่อยๆเนี่ยแม่ ของฝุ่นน่ะแม่ห้วย กวาดดีๆซะแม่
กวดก็กวดต้องพ่อข่อยได้เหรอเดี๋ยวนี้ข่อยบ่ได้ไปกวดทั้งหน้าผากเจ้าได้เดี๋ยวนี้
เอ้า
ฝุ่นมันกับฝุ่นธรรมชาติกวดใบใหม่มันก็มีฝุ่นตัว
เฮ้ย คันบอกถึงฝุ่นนี่เมืองนอกนี่เขาบ่มีเด้อฝุ่นนั่นบ่มีดัง มีแต่เมืองไทยนี่ล่ะฝุ่นกับฝุ่นอยู่นี่บักหลายนึงนี่ฝุ่นเนี่ย
อ้าวคันสัตว์จะมาอย่างจะคือว่าอยู่เมืองนอกเมืองหน้าพุ่นไปหากินหมากอีแบนั่นมันยังนกอยู่ฟินแลนด์พุ่น
โอ้ยก็ย้อนว่ายายเนี่ยศรัทธาในพระพุทธศาสนากระจังกลับมาอยู่บ้านเฮานี่ล่ะลูก กวาดดีๆกวาดดีๆเออกวาดดีๆ
ขันว่าศรัทธา กะเศร้าเบาเศร้าบาให้คนต่อใหญ่ อยู่แบบสงบเสงี่ยม เงียบปากเงียบคอ อย่าเบามากปากประแดกคือบักวุ้นเส้นไหล
เฮ้ย พี่จอบปากก็บอกติบักฮาน
บอกน้อยๆนี่คือบอกดีแต่ว่า
เฮ้ย คันบอกถึงซื้อบักวุ้นเส้นนี่พิษกระบวนกูครับ บอกถึงซื้อมันหาที่แตกอีบักปอบนี่ เฮ้ย พิษทากูครับบ่ถือกระบวนกูพร้อม อีบ่เป็นมือนี่กูสิซวยเบิดมือละตีซัวบอกถึงซื้อบักวุ้นเส้น อุ้ยอยากกลับไปอยู่ต่างแดนอยากกลับไปอยู่ต่างประเทศคุณ
อยากกลับกลับไปอยู่ที่ล่ะไปอยู่ได้ไหมยนกคนไปไปหาเก็บหมากอีแบอยู่น้ำกันหมดซุ้มหมากจมนี่
บอก
เป็นแม่ยิ่งคือจังนางงามเนี่ย เนี่ย
โอ้ยมึงสิมาตุลานางงามอย่างกูบ่เคยเล่นเฟซบุ๊กเล่นอย่างนั้นขอดอกกูบ่ลงอย่างเทียดอกมันจะมาคือกูมองไหนบ่คือกูให้ คืออยู่ติ
โอ้ย คือตัวเนาะเบิ้งตัวเนี่ย เนี่ย เบิ้งนี่ ตาขีดขีดๆนี่ แม่นเลยนี่ตา
โอ้ยบ่แม่นดอกมึงเป็นบ้าแล้วบักห่ามึงเอ้ย
มันเห็นหน่อยเดียวนี่เบิ้งนี่หันหน้ามาอยู่ซื่อๆแม่นจังสี่ละแม่นหัวจำได้เลย แม่นเลยเนี่ยคือในรูปเลย
โอ้ยบอกผีบ้า ผีบ้าหอมฟ้อยมึงบ่ไปทัวร์บักห่านี่ก็ได้
เอา
ไปกูนี้ก่อนวะ
แต่มันคืออีหลีสเนาะ อุ้ย มันคือหมองใดวะ
บ่รู้เรื่องรู้เล่าอย่าง
เป็ด
เอ้าแม่ มาอย่างอีกแล้ววันนี้
โอ้ยนอนเมื่อคืนจะเป็นฝันดีเว้ย
ฝันดีเนาะเจ้าเนี่ยเนาะฝันเพิ่งเมื่อคืนเนาะ
โอ้ยลูกฟังแม่ก่อนแม่แม่สิบอกให้ฟังความฝันนั่นเมื่อคืนนี่ โอ้ยเป็ดเอ้ย แม่ฝันเห็นผู้บ่าวสองคน บักหนึ่งเนี่ยหล่อหล่อ บักหนึ่งเนี่ยขี่ไล่ แต่ว่าบักขี่ไล่มันรวยได้หนู บักรวยหนึ่ง
แม่ เจ้านี่แหงป่วยแหงบ่สบายแหงเถ่าแหงโซนับมือแหงเถ่าแหงป่วยเจ้าสิไปกะละหยังตะเลกตัดนั่นฝันอยู่ฝันกินอยู่หั่นน่ะโอ้ยเศร้าเนี่ย
อ้าวบักอันนี้แม่ผู้ชายสองคนแม่ฝันเห็นอันนี้เขาเอิ่นฝันอยากฝันกินได้หนู หนูต้องคิดนะแม่ คิดให้ดีว่าผู้ชายสองคนผู้หนึ่งรวยผู้หนึ่งหน้าตาดี เอ เว่าไปเว่ามาแม่ว่า ผู้ชายนี่ต้องเป็นเลขเก้าเด้ สองคนเป็นสอง เก้าสองเป็ดเป็ดฟังก็แม่บ่
โอ้ย เศร้าเศร้าเศร้าสิมาเก่าสอนนี่ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนหลวงพ่อสีดา ข่อยไปเมียนศาลาก่อนเด้อยาย
โอ้ยบักอันนี้แม่